นิยายเรื่อง ฟ้าใหม่ คำโปรย ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุครานั้นทำให้ฟ้าลดาความจำเสื่อม เปลี่ยนจากคุณหนูร้ายเอาแต่ใจ กลายเป็นนางฟ้าที่มีเมตตาและคอยช่วยเหลือผู้อื่น ตอนที่ 1 ฟ้าลดา ณ บ้านของฟ้าลดา สามคนพ่อแม่ลูกร่วมกันรับประทานอาหารเที่ยงในวันอาทิตย์ แต่งตัวสวยเชียว ลูกจะออกไปไหนอีกล่ะ วันนี้ฟ้ามีนัดกับเพื่อน ว่าจะพากันไปห้างของพี่รบกับพ่อ พ่อว่าลูกตามเขามาเกินไปนะ ผู้ชายก็ไม่ชอบผู้หญิงคอยตามมันอึดอัดนะลูก โธ่พ่อ ยังไงลูกก็ยังถือคติตื้อเท่านั้นที่ครองโลกค่ะ กับข้าวมาแล้วจ้า ทั้งสองพ่อลูกคุยอะไรกันเอ่ย เนื่องจากตอนนี้ฟ้าลดาก็เรียนจบมาเป็นเดือนแล้ว แต่ยังไม่หางานทำหรือไปช่วยงานที่โรงแรมของพ่อตน แม่จึงพยายามพูดกล่อม ช่วงนี้ลูกก็ดูว่างๆแล้วนี่ แม่ว่าลูกไปช่วยงานพ่อเขาดีไหม เจอคนเยอะๆจะได้ไม่เบื่อด้วย ขอเวลาให้ลูกอีกสักเดือนนะคะแม่ ไม่แน่นะ อาจจะมีข่าวมงคลก็ได้ค่ะฟ้าลดาคาดหวังไว้สูงมากที่จะได้แต่งงานกับพี่พันรบ พ่อกับแม่ทำได้เพียงคอยดูเหตุการณ์ต่อไป เพราะรู้ดีว่าไม่อาจห้ามลูกสาวที่มีนิสัยเอาแต่ใจได้ ทั้งสองได้แต่มองดูลูกสาวออกไปเที่ยวกับเพื่อน ในห้างแห่งหนึ่ง ฟ้าลดาพร้อมกับสนและแป้ง พากันไปช้อปปิ้งเลือกซื้อเสื้อผ้า ได้กันไปคนละถุงสองถุง สนเป็นคนตาไวมากพอเห็นม่านฟ้ากับพันรบมากินข้าวด้วยกัน ก็รีบบอกฟ้าทันที เนื่องจากฟ้าเป็นคนไม่ยอมคน จึงพาเพื่อนไปทักทายพี่พันลบ สวัสดีค่ะ พี่พันรบ มาทานข้าวไม่ชวนฟ้าเลยนะคะ ปกติถ้าพันรบได้เห็นฟ้าลดาจะพยายามหลบหน้า แต่วันนี้ตั้งตัวไม่ทันจริง วันนี้พี่กับม่านฟ้าทำงานจนเลยเที่ยง เลยพากันมาทานข้าวเช้ากว่าปกติ พี่ว่าน้องฟ้าน่าจะทานแล้วนี่ครับ ฟ้ากัดปาก เพราะพันรบรู้ทันบรรยากาศเริ่มไม่ดี สนกับแป้งจึงชวนกลับออกมาก่อน ฟ้าไม่อยากยอมแพ้จึงแกล้งปัดน้ำหกใส่ม่านฟ้าทันที อุ๊ย พี่ม่านฟ้า ฟ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้นะ เดี๋ยวฟ้าช่วยเช็ดให้ค่ะ ม่านฟ้ารู้ว่าเป็นการแกล้ง แม้โกรธแต่ก็สงบสติอารมณ์ ไม่เป็นไรค่ะ ม่านอิ่มแล้วพอดี เดี๋ยวไปห้องน้ำที่สำนักงาน รบกวนพี่รบจ่ายให้ก่อนนะคะ ค่อยคุยกันทีหลังค่ะ ฟ้าลดาแอบยิ้ม เมื่อมองเห็นม่านฟ้าเดินออกไป พี่ว่าฟ้าทำเกินไปนะครับ เห็นอยู่ๆว่าฟ้าแกล้งปัดแก้วน้ำ พี่ไม่ชอบพฤติกรรมแบบนี้รู้ไหม ก็พี่ชอบไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่ฟ้านี่คะ พี่บอกเป็นร้อยเป็นพันรอบแล้วว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกัน พี่ขอร้องอย่าคอยตามพี่แบบนี้อีก ตอนนี้พี่หมดความอดทนแล้ว ฟ้ารู้สึกผิดหวังกับคำพูดนี้ และกำลังจะบีบน้ำตาจึงวิ่งออกไปนอกร้านอาหาร โดยมีเพื่อนทั้งสองวิ่งออกตามมาด้วย ทั้งคู่ไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่ปลอบใจว่า สนว่าพี่รบเขาพูดออกมาเพราะพี่กำลังโกรธนะฟ้า อย่าคิดมากเลย ให้พี่เขาอารมณ์เย็นก่อน ค่อยปรับความเข้าใจกันใหม่นะ แป้งไม่รู้ว่าจะช่วยอะไรดีก็เลยว่า งั้นคืนนี้พวกเราออกไปเที่ยวลืมความเศร้ากันดีไหม พอได้ยินฟ้าก็หยุดร้องไห้และเห็นด้วยกับแป้ง ดีเหมือนกัน พวกเราออกไปผับที่เดิมกัน เจอกันที่นั่นนะ หน้าผับแห่งหนึ่ง มีเสียงดนตรีดังสนั่น ผู้คนหนาแน่น ชนแก้ว ชนแก้ว ดื่มให้เมาไปเลยมาดื่ม ฟ้าลดาดื่มยังไม่ลดละ พอแล้วฟ้าเมามากแล้วนะ หมดไป2 ขวดแล้วนี่ สนพยายามปรามเพื่อน แป้งว่าห้ามไม่อยู่แล้วล่ะ คงทำได้แต่คอยดูและคอยไปส่งที่บ้านเท่านั้นแหละ กะมาแค่ผ่อนคลาย ไม่คิดว่าฟ้าจะเมาหนัก เพราะอกหักขนาดนี้ สนเห็นเพื่อนเป็นอย่างนั้นก็ไม่กล้าดื่มเยอะ เพราะถ้าพากันเมาหมดจะเกิดอันตรายกันไปหมด ฟ้าไม่เมา ฟ้าไม่เมา ขอดื่มอีกหน่อย ยังไงฟ้าก็จะแย่งพี่รบมาให้ได้คอยดูสิ ทั้งสองพากันส่ายหน้า คงพูดเตือนหรือทำอะไรไม่ได้แล้ว ณ หอพักของอรภาและอนิภา สองพี่น้องมาอยู่ด้วยกันเพื่อประหยัดค่าเช่าห้อง ตอนนี้ก็เสียทั้งพ่อและแม่ไปแล้ว นอกจากอรภาจะเป็นพี่สาวแล้ว ยังเปรียบเสมือนแม่ของอนิภาที่คอยส่งเสียจนกระทั่งอนิภาได้มาเป็นตำรวจเต็มตัว ดึกมากแล้ว อันจะไปไหนน่ะ คือว่ามีคดีด่วนที่ผับค่ะ ผู้กองพงเทพแจ้งให้รีบไปด่วน ไม่มีเวลาแล้ว อันรีบไปก่อนนะคะพี่ออน เหตุเกิดที่ลานจอดรถของผับ มีคนลอบไปวางระเบิดโดยติดระเบิดไว้ที่ใต้ท้องรถของฟ้าลดา มีช่างพลเมืองดีเห็นเนื่องจากต้องไปซ่อมรถที่จอดอยู่ข้างๆรถของฟ้าลดา ช่างคนนั้นจึงรีบแจ้งตำรวจ ผู้กองพงเทพแจ้งว่าหน่วยกู้ระเบิดกำลังจะมา แต่ให้ลูกน้องตำรวจซึ่งรวมอนิภาด้วยไปช่วยกันผู้คนแถวนั้นให้ออกจากจุดนั้น นอกจากนี้มีตำรวจคนหนึ่งได้ประกาศให้คนที่มาเที่ยวผับพากันกลับ ในขณะนั้นฟ้าลดากำลังเข้าห้องน้ำพอดี ไม่ได้ยินเสียงประกาศเลยไม่รู้เรื่องนี้ ส่วนสนกับแป้งเป็นห่วงรถ เลยว่าจะไปเอารถออกจากจุดนั้นก่อน ค่อยมารับฟ้าลดา ผู้คนในผับพากันทยอยออกกันไปหมด เมื่อฟ้าออกมาไม่เห็นใคร คิดว่าเพื่อนคงกลับแล้วเลยเดินไปที่รถแบบไม่สนใจใคร ในช่วงนั้นเหตุการณ์วุ่นวายมาก เพราะมีแต่คนรีบขับรถกลับเพราะกลัวระเบิด ตำรวจคอยแต่ช่วยกันโบกให้รถทยอยออกไป เลยไม่ทันสังเกตว่าฟ้าลดากำลังจะขึ้นไปบนรถของตัวเอง ยังโชคดีที่อนิพามาเห็นเข้าพอดี เลยรีบวิ่งกลับไปบอกกล่าว แต่รถกำลังสตาร์ทอนิพาเลยตัดสินใจขึ้นนั่งด้านข้างคนขับ ซึ่งโชคดีที่ประตูฝั่งที่จะขึ้นไม่ได้ล็อก ฟ้าตกใจมาก คิดว่าเป็นโจรปล้น แบบที่เคยฟังในข่าว และไม่กล้าหยุดรถเพราะกลัวถูกยิง แกเป็นใคร กล้าดียังไงมาขึ้นรถฉัน ฉันเป็นตำรวจค่ะใจเย็นๆนะคะ คือรถคันนี้มีระเบิดค่ะ หน่วยกู้ระเบิดกำลังจะมา หยุดรถก่อนนะคะ ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกเป็นโจรปล้นรถใช่ไหม ให้ฉันหยุดรถกะให้พรรคพวกมารุมทำร้ายฉันนะสิ โชคร้ายที่อนิพาลืมกระเป๋าสตางค์และโทรศัพท์ไว้บนรถตำรวจเลยไม่สามารถนำบัตรมายืนยันว่าเป็นตำรวจได้ เชื่อฉันเถอะนะคะ ฉันเป็นตำรวจจริงๆยิ่งรถวิ่งอยู่อย่างนี้มันอาจไปกระตุ้นให้ระเบิดทำงานได้นะคะ นอกจากฟ้าลดาจะไม่ยอมเชื่อแล้ว ยังเหยียบคันเร่งให้วิ่งเร็วกว่าเดิม ทางด้านตำรวจท่านอื่นเมื่อเห็นเหตุการณ์ที่รถติดระเบิดกำลังวิ่งไปในถนนสาธารณะก็พากันรีบวิ่งติดตามทันที นอกจากจะห่วงความปลอดภัยของคนขับแล้ว ยังห่วงว่ารถรอบข้างอาจเกิดอันตรายไปด้วย เพื่อนตำรวจพยายามติดต่ออนิพาแต่กลับได้ยินเสียงโทรศัพท์ในรถของตัวเอง บ้าจริง ไม่ได้เอามือถือไปด้วย อนิพาตั้งใจว่าจะรอให้รถคันนี้วิ่งไปในที่เปลี่ยวๆแล้วค่อยเข้าแย่งพวงมาลัย แต่ก็คิดอีกทีว่าอาจไม่มีเวลาแล้วเลยตัดสินใจเข้าปลดเข็มขัดนิรภัยทั้งของตัวเองและฟ้าลดา เปิดประตูฝั่งคนขับ แล้วดึงตัวฟ้าลดากระโดดออกจากรถด้วยกัน แต่น่าเสียดายที่ระเบิดกลับทำงานเร็วเกินไป แรงอัดระเบิดทำให้ทั้งสองกระเด็นมาไกลและถูกไฟคลอก ตอนที่ 2 อรภา ณ ห้อง ICU ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โธ่ลูกแม่ฟ้าลดา ลูกจะเป็นอะไรไปไหมคุณ ถึงมือหมอแล้ว ลูกของเราต้องรอด สนกับแป้งได้ยินข่าวรถฟ้าลดาระเบิด ฟ้าลดากับตำรวจสาวก็โดดหนีออกมาจากรถได้ แต่ทั้งคู่ถูกไฟคลอก หน่วยกู้ภัยช่วยได้เพียงฟ้าลดาคนเดียว ช่วยดับไฟแล้วรีบส่งตัวฟ้าลดามาที่โรงพยาบาลทันที แต่สำหรับอนิพานั้นถูกไฟเผาจนไม่เหลือเคราโครงหน้าตาเลยสักนิด เมื่อฟังข่าวจบทั้งคู่รีบตามมาที่โรงพยาบาลทันที พอมาถึงก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งร้องไห้อย่างไม่มีสติก้มตัวไปกอดร่างที่ไร้วิญญาณอย่างน่าสงสาร ได้แต่ตะโกนเรียกยายอันยายอันน้องของพี่ กลับมาหาพี่เถอะพี่ไม่เหลือใครเลยได้โปรด ทั้งคู่ไม่มีเวลาเฝ้าดูเหตุการณ์ต่อรีบไปที่ห้อง ICU เพื่อดูอาการของฟ้าทันที ผู้กองพงเทพเข้าไปประคองตัวอรภาในใจรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยชีวิตลูกน้องตัวเองได้พยายามเข้ามาปลอบใจอรภาแต่เมื่ออรภาเห็นพงเทพก็รู้สึกโกรธแค้นเพราะคิดว่าเป็นเพราะผู้ชายคนนี้ที่เรียกตัวน้องสาวไปทำงานเสี่ยงอันตรายเลยเข้าไปทุบตีพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณคนเดียวที่ทำให้น้องสาวฉันต้องตายฉันไม่น่าปล่อยให้อันเป็นตำรวจเลยฉันไม่เหลือใครแล้ว ผู้กองไม่ได้รู้สึกโกรธที่อรภาเข้ามาทุบตีรู้สึกเพียงสงสารผู้หญิงคนนี้ที่ทำงานส่งเสียให้น้องเข้าเรียนโรงเรียนตำรวจจนเข้ามาทำงานเป็นตำรวจเต็มตัวทำงานได้ไม่ถึงปีน้องสาวก็เสียชีวิตพออรภาหมดแรงทุบตีผู้กองจึงประคองอรภาให้มานั่งพักแล้วเรียกลูกน้องให้คอยดูแลอรภาเพราะตนต้องรีบไปพบพ่อของฟ้าลดาเพื่อสอบถามเรื่องคดีวางระเบิด พ่อของฟ้าลดากับพ่อของผู้กองพงเทพเป็นเพื่อนสนิทกันทำให้ทั้งสองครอบครัวรู้จักกันดีพอผู้กองมาถึงหน้าห้อง ICU เห็นพันรบน้องชายตัวเองกำลังปลอบใจคุณแม่ของฟ้ามีเพื่อนฟ้าอีกสองคนที่นั่งรอฟังอาการอยู่ด้วยผู้กองเดินเข้าไปหาคุณพ่อของฟ้าลดาทันที สวัสดีครับคุณอาผมพงเทพคุณอายังจำผมได้ไหมครับ อ๋อหลานชายที่เป็นตำรวจนี่เอง อาการน้องฟ้าเป็นอย่างไรบ้างครับ หมอยังไม่ออกมาเลยหลานอาได้แต่ภาวนาให้ลูกสาวของอาปลอดภัย ต้องขออภัยจริงๆครับผมมีเรื่องจะสอบถามเกี่ยวกับคดีวางระเบิดรถน้องฟ้าครับไม่ทราบว่าคุณอาหรือน้องฟ้ามีศัตรูหรือเปล่าเพื่อจะเป็นข้อมูลช่วยสืบคดีครับ อาคิดไม่ออกจริงๆว่าไปมีศัตรูคู่แข่งที่ไหนและคิดว่าฟ้าไม่น่าจะมีศัตรูนะตอนนี้ก็ยังไม่เข้ามาทำงานที่โรงแรมของอาเลย ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรครับผมจะพยายามสืบหาตัวคนร้ายให้เร็วที่สุดครับ สักพักหมอก็ออกมาบอกอาการของฟ้าว่าพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ระหว่างที่กระโดดออกจากรถศีรษะถูกกระแทกทำให้สมองได้รับความกระทบกระเทือนเกรงว่าอาจส่งผลต่อสมอง ต้องรอดูอาการหลังจากฟื้นขึ้นมาแล้วอีกทั้งสภาพร่างกายในตอนนี้โดนไฟลวกเสียเป็นส่วนใหญ่ยังไม่อนุญาตให้ใครเข้าเยี่ยมเนื่องจากกลัวว่าผู้ป่วยจะติดเชื้อได้ง่ายทุกคนทำได้เพียงกลับไปบ้านแล้วค่อยมาเยี่ยมใหม่เมื่อถึงเวลาที่ให้เข้าเยี่ยมได้ พ่อของฟ้ารู้สึกผิดกับตำรวจอนิภาที่ต้องมาเสียชีวิตเนื่องจากช่วยชีวิตฟ้าเอาไว้ตั้งใจรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในงานศพทั้งหมดของอานิภาจึงเรียกอรภาซึ่งเป็นพนักงานคนหนึ่งที่ทำงานที่โรงแรมของตนให้เข้าพบ ฉันขอแสดงความเสียใจเรื่องน้องสาวของเธอด้วยนะอรภา ค่ะท่าน อรภาพูดอย่างคนซึมเศร้า ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆ ที่เป็นต้นเหตุที่ให้น้องสาวของเธอเสียชีวิต และขอขอบคุณน้องสาวของเธอที่ช่วยชีวิตลูกสาวของฉันเอาไว้ น้องของเธอเป็นตำรวจที่ดี ดังนั้นเรื่องเกี่ยวกับงานศพขอให้ฉันเป็นฝ่ายรับผิดชอบเองทั้งหมดนะ แม้ในใจของอรภาจะโกรธฟ้าลดามาก แต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้านายของตัวเองจึงพยายามพูดปฏิเสธ ไม่เป็นไรค่ะท่าน ดิฉันยังพอมีเงินเก็บ คงไม่ต้องรบกวนท่านค่ะ ถือว่าฉันเป็นญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเถอะนะ หากเธอยังเคารพฉันอยู่บ้าง ก็ขอให้รับน้ำใจนี้ อรภาไม่อยากให้ท่านรู้สึกติดค้างอะไรอีก เลยตอบรับให้เจ้านายเป็นผู้รับผิดชอบงานศพของน้องสาว ในงานศพ เนื่องจากอรภาไม่มีญาติที่ไหน ผู้มาร่วมงานส่วนใหญ่เป็นเพื่อนตำรวจของน้อง และเพื่อนพนักงานโรงแรมที่ทำงานด้วยกันทั้งสิ้น โดยมีพ่อของฟารดาที่มาเป็นเจ้าภาพให้ ผู้กองพงเทพมาถึงงานก็รีบไปทักทายอรภาทันที สภาพตอนนี้เธอดูตาบวม โทรมและซูบผอมไปมาก ถ้าคุณเข้าไปเคารพศพ คุณก็เข้าไปได้เลยค่ะ อรภากำลังจะเดินหนี แต่ถูกผู้กองดึงแขนเอาไว้ อรภาหันมาแล้วรีบสะบัดแขนออก ผมมีธุระคุยกับคุณครับ เรื่องเงินชดเชย ผมอยากให้คุณไปติดต่อรับเงินที่สถานีตำรวจครับ คุณมีเรื่องแค่นี้ใช่ไหมคะ ดิฉันขอตัวค่ะ พออรภาได้ยินเรื่องเงินชดเชยก็รู้สึกแสลงหู เพราะนั่นเป็นเงินที่ต้องแลกชีวิตน้องสาวของตัวเอง อรภาไม่อยากฟังต่อ เลยเดินหนีไปต้อนรับแขกคนอื่นทันที เพราะความสงสารทำให้ผู้กองพงเทพอยากเข้าไปให้การช่วยเหลือและดูแลอรภา ยกเรื่องเงินชดเชยเป็นข้ออ้างกะว่าจะบอกเรื่องนี้แล้วจะได้สอบถามสารทุกข์สุขดิบต่อ แต่มันกลับทำให้อรภารู้สึกโกรธตนมากกว่าเดิมเสียอีก ได้แต่เฝ้ามองเธออยู่ห่างๆ